ปิดแล้วครับปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไม่ใช่รถนะ ชุดเครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงรถคันนี้ครับทั้งคันเลย นะมาดูกันมันจะคุ้มไหมในราคา แปดพัน อู้ป๋า ป๋าหอบมาแล้วครับ สายไฟ เบิร์ดระบายกี่ ฮะ เบิร์ดแล้วอ่า ไหน เอา เอาคือ คือหน่อยเลยลำโพงเบิร์ดทำนี่ติลำโพง
ทำนี่แหละ
ข้างล่างเด้
สองสองชั้นนะเนี่ยทำนี่แหละ
บ่
น้อยนี่ลำโพง
อันเครื่องเสียงดังๆเรามีสำนี่เตะเนี่ย
โอ้ยลำโพงเขาดีเขาบ่นั่น
ว่าลำโพงดีกันบ่ว่า นี่ลำโพงมีกี่
ไปใส่มันก็เป็นกระจกมันบ่ออกไปทางไหนมันก็กล้องอยู่มันก็ติด
นะแล้วก็มีเนี่ยฮะอันนี้จะเป็น ชุดหม้อแปลงนะครับจากไฟยี่สิบสี่เป็นสองนะมีสองตัว นะลำโพงมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดังไปใส่รถ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม และเสียงกลางล่ะเสียงกลางไม่เห็นมี ประมาณยี่สิบตัวนะเดี๋ยวเอามาก่อน แล้วก็ขยายหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกตัวประมาณหกตัวนะแต่ตัวหนึ่งเป็นไปไหน แล้วก็มีมิกนะฮะมิก มิก แล้วก็จะมีทีวีนะฮะทีวีสองตัว ทีวีสองตัวครับ เนี่ยทีวีตัวหนึ่ง
แล้วคันนี้เครื่องติดไหม
ฮะ
เค บีเลย
ติด ติดติด
ดำติดอยู่มันน่ะ
นี่แล้วก็มีระเบิด โอ้หนักจังเลยนะฮะหนัก หนักหนักอันนี้
ตามไปนั่นแหละ
ชุดนี้แปดพัน เอาได้ไงเสียงกลางไม่เอาเหรอ นี่ตัวหนึ่ง ฮะ แล้วตู้ล่ะตู้เออมันมีตู้ ตู้อะไรล่ะ อันหนึ่ง
นี่ล่ะเสียงอันนั้น
เออนี่ตัวหนึ่ง
ร้องคนเนาะ
ทีวีข้างหนึ่งว้าวบ่ทีวี บ่
กำลังแก่อยู่
นี่ฮะตู้ ก็จะประมาณนี้ครับชุดนี้ ไม่รู้คุ้มไม่คุ้มนะฮะ
ตั้งได้เลยตัวคือ ลำโพงเขาดูดเหล็กไปเลย
ดูดเหล็กไหนมีที่ดูด
ฮะ
มีที่ดูด เหล็กตรงไหนมีที่ดูด
<laughs>
วาง
เอาก็หมดแล้วครับเครื่องเสียง
ตรง
โน่นทีวีป๋าแกกำลังถอดทีวีอยู่ แปดพันนะฮะชุดนี้ตั้งไว้หมื่นหนึ่งนะฮะ มีทีวีสองตัว ลำโพง
ตัวครับ
ขยายมิก
เป็นตู้ที่
แล้วก็ปี ฮะ
หมดละ
ก็ ยัง แยกได้หมดนะครับรถคันนี้นะ พวกเบาะพวกอะไรก็พอมีนะครับ นี่พวงมาลัย วงพวงมาลัยล้อสิบน็อตนะครับเป็นสิบน็อตยางเนี่ยขายพร้อมกระทะเลย นะถอดไม่ได้
อันนี้นี่ผมว่านะ
โมแมน ไฟไฟไฟ
น้ำไหลแน่นช่องเลย
มันมีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้วยนะคือบ่ถอด
นี่ครับกำลังถอดที่นี่ครับโค้ง
ฮะ
ทั้งโค้งเครื่องมันถอดยากเลย
เหลือตัวเดียวเลย
ว่า
เหลือเท่านี้ละ
อ๋อค่อยๆถอดก็ได้ครับใจเย็น
ครับเดี๋ยวผมถอดไปได้
ครับ
โอ้ยมีปัญญาเอาไปหน่อยให้ให้มีฟรีเอาไปไม่ได้เลย
เออ
กลับมาเป็น
โอ้ย แบตเตอรี่ ดูดิ เหลืออะไรไหมข้างบน
ม้วนไปจับโจโทรทัศน์ให้หน่อย
โอ้ตัวนี้มันเป็นตัวหลอกซื้อตัวนี้ ข้างในก็มีตู้ป่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
โอ้ตัวนี้มีตัวรอง ขามันมีขารอง
ขยับได้ไหม
ได้อยู่
อ๋อก็
เต็มออกแล้ว
หมดเกลี้ยงนะฮะ
ติดเบาะนี่
ปกติมันจะมีทีวีอยู่ตรงนี้มั้งตัวหนึ่งน่าจะหาย
ติดเบาะข้างบน
ผมไปหมดแล้ว
ขาเลย ขาออกได้ไง
ฝาครอบ นี่ผ้าม่านครับผ้าม่านสวยๆเลยผ้าม่าน มีลูกค้าถามนะผ้าม่านนะครับอยากได้ผ้าม่านนะครับนี่สวยๆเลยสีก็
มันไหลขึ้นเลย
เป็นสีเขียวอ่อน
เออลำโพง ลำโพงแล้วแล้ว
นี่ครับ